หากอยากย้อนวันวานด้วยการฟังเพลงลูกทุ่งเพราะๆสักเพลง คุณจะทำอย่างไร
เฮ้ย ขอไปตั้งนานละ ก็ไม่มาสักที
ปัญหาเหล่านั้นของคุณจะหมดไป เราได้รวบรวมเพลงลูกทุ่งยอดฮิตในอดีต ในระบบเสียงสเตอริโอ ที่ฟังชัดเจนได้ทุกที่ทุกเวลา
เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องที่เขารวบรวมเพลงไว้อาจารย์กว่าพันเพลง
คุณภาพมันสุดยอดมาก
เสียงชัดแจ๋วใสปิ้งเลยครับ คุ้มมาก ๆ ครับ
เครื่องเล่นเพลง AS ลูกทุ่งฮิตพันล้าน เครื่องเล่นเพลงที่รวบรวมเพลงฮิตอมตะ เพลงดังหาฟังยากจากศิลปิน 58 ชีวิตที่คุณชื่นชอบกว่า 1,000 เพลง จากราคาปกติ 2,690 บาท แต่เพื่อคนพิเศษเช่นคุณ หากคุณโทรมาตอนนี้ เราลดให้คุณอีก 1,000 บาท ให้คุณเป็นเจ้าของได้ ในราคาสบายกระเป๋า เพียง 1,690 บาทเท่านั้น โทรหาเราตอนนี้ที่ 02 666 0666 ย้ำ 02 666 0666